กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กรณ์นะครับเท็ดดี้เกมเมอร์ในรายการ NGTH นะครับผมวันนี้พี่กรณ์ก็จะมาแจกนะครับ สูตรที่พี่กรณ์ได้ทำการเปิดมาตลอดด้วยรหัส อะไรอะ คือเอาง่ายๆว่ามันเป็นรหัสสำรองหรือรหัสกากพี่กรณ์เองครับมารีวิวกันด้วยเลยนะนี่พี่กรณ์เปิดเองทั้งนั้นเลยนะครับอยู่ที่ VIP 1 แล้วก็เวล16 เองนะฮะ <laughs> ก็พี่กรณ์ทำการเปิดแบบไหนใช่ไหมถ้าน้องๆอยากรู้ก็ดูครับกดมาที่แพ็กเกจของปืนนะฮะ น้องๆดูนะครับ Dark จะเป็นอันที่1ก็นับไปนะครับ นับมาจาก Dark นะครับเป็น1นะฮะนับไป1แล้วก็2 3 4 5 1 2 3 4 5 2นะครับ แล้วก็นับไป1 2 3 4 5 3แล้วก็นับไปอีกที1 2 3 4 5 4นะฮะแล้วก็นับไป1 2 3 4 5 5นะครับแล้วก็นับไป5พอ5ปุ๊บก็น้องๆกดกลับมาครับรอไฟ1 2 3ครับนี่ไฟหายปุ๊บกดครับ กดแล้วครับมาครับ นี่เห็นไหมก็มีแบบ ไม่ใช่ว่ามันจะได้แบบนี้นะบางครั้งพี่กรณ์ได้มานะดูดิ เนี่ยเล่นแล้วเมื่อวานพี่กรณ์ทำสูตรนี้ได้กระบอกนี้มานะ พี่ไม่ใช่นะบอกนี้พี่กรณ์ได้มานานแล้วแต่ว่าพี่กรณ์ได้มาอีกอันหนึ่งคือทำสูตรแบบเมื่อกี้ได้กระบอกนี้มาอีกอันหนึ่งนะ แล้วก็มาแจกน้องๆกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มา3 อัน <laughs> ก็มีเท่านี้นะกากๆนะฮะ ไม่มีอะไรมาก วันนี้พี่กรณ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อีกไม่นานนี้พี่กรณ์ก็จะทำการซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะฮะให้น้องๆอยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับผม